สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันเนาะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่มีคนมาถามบ่อยมากๆนะครับ ก็หลังจากเริ่มเล่นไปมันก็จะมีคำถามเนาะคำถามนั้นก็คือ เอ๊ะ นักเตะเรามันเจ็บหรือเปล่านะ แล้วยิ่งช่วงนี้มีโควิดด้วยใช่ไหม หรือมันติดโควิดหรือเปล่า อ่า ก็เราก็จะเป็นคำถามมาถามในกลุ่มตลอดนะ ทั้งกลุ่มทั้ง Discord ของเรานะครับ ว่าเอ๊ะมีเว็บแนะนำไหมครับ เช็คที่ไหนดี ข้อมูลที่ไหนดีครับ อะไรเงี้ยนะ เพื่อนๆมาแชร์กันหน่อยก็ ผมมาแนะนำของผมดีกว่า ว่าผมดูยังไงบ้างเนาะ ต้องบอกว่าเราเจอปัญหานี้ทุกคนครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่แนะนำมาก็แนะนำมาหลายเว็บนะ แต่ว่าผมเลือกเลือกเอาที่ดูง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมมีวิธีของผมเลยว่าอ่าเป็นยังไงเนาะ เริ่มต้นครับ จากหลังจากที่เข้าไปจัดก่อน ไปจัดทีม อย่าเพิ่งไปเช็ค เดี๋ยวฟุ้งซ่าน เราจัดทีมไปก่อน สมมุติว่าผมจัดทีมของ week week นี้ไปเนาะ แล้วก็เข้าไปที่ My Team เลยครับ เมนูของเรา เกมของเราทำไว้อย่างดี My Team นี่ อ่า ผมขอเลือกเช็คอย่างนี้เนาะ ผมมาส่งหลายทีมมากครับ อย่างเช่น อ่ะ ผมส่ง All Star ผมจะมีตัวที่เล่นๆอยู่นี่เนาะ ผมก็จะเช็คละ โอเค ล็อกเลย All Star ผมมีใครบ้าง ผมมีตัวนี้อยู่ลียงนะ ลีโอ ดูบอยส์เนี่ย เจ็บโคตรบ่อย เช็คสักหน่อยดีกว่า ผมก็จะเข้าไปเว็บแรกครับ ที่ผมจะเช็คนะ อยากให้ทุกคนเข้าไปสมัครไว้เลยครับ แล้วก็กด Favorite ไว้ สามหกห้า Score ครับแหมมันจะให้เลือกพวกแบบลีกที่เราดูบ่อยอะไรพวกนี้เนี่ย แล้วมันจะโผล่ตรงนี้กดง่ายดี เลือกลีกหลักๆไว้เลย อ่า มีมี Thailand Premier League ด้วย ก็กดไว้เลยครับ ซีเรียสมาก หลังจากนั้นน่ะ มันก็จะโผล่เอาไอ้ตัวที่เราแบบเลือกเลือกไว้เนาะมา อ่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมจะดูตัวไหนตัวนี้เนาะ ตัวนี้อยู่ลียงครับ ลียงลงเป็นยิงอยู่ที่อ่าลีกวันฝรั่งเศส ตรงนี้ผมกดเข้าไป มันจะมีแมชมาให้ดูนะ match today มีใครเตะบ้างอะไรเงี้ยเนาะ อ่า ผมจำลองว่าสมมุติว่ามันยังไม่เริ่มจัด อ่า ยัง ยัง ยังไม่หมด game week เนาะ ที่จะตัด อ่า สิทธิ์ในการส่ง ผมก็จะเข้ามาดูก่อนว่านัดต่อไปมันเจอใครนะ เจอนิสไว้ หลังจากที่เข้ามาดูแล้วครับ ไอ้สามหกห้าเนี่ย แมตช์ที่กำลังจะเตะ มันจะมีข้อมูลพวกนี้ให้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร เอา live stream แต่ว่าผมจะกดตรงนี้ตรงรูปสนามบอลแน่ see injury and suspension เห็นปะแม่งมีข้อมูลของตัวเจ็บอยู่แล้วเราก็เลือกที่แท็บ line up ครับ แล้วก็เลือกที่ลียงนะมันจะบอกเลยว่าฝั่งลียงนะ ที่มันจะไม่มีเตะนะ ไม่ไม่สามารถลงเตะได้คือไลอันเชอร์คี แล้วก็มันมันก็จะบอกเหตุผลทางขวามือนะว่าเจ็บ แล้วก็จะบอกรายละเอียดแหมก็ค่อนข้างละเอียดเลยอะ broken foot ครับ คือน่าจะกระดูกเท้าแตกหรือเปล่า หรือว่าเป็นยังไง แล้วก็ expect back ก็คือ early May โอ้ตัวนี้เจ็บนานเลยนะเนี่ย กลับมาคือเดือนเมเลยช่วงช่วงต้นเดือนเมอ่าอันนี้คือการประเมินเนาะ แล้วก็มีเจสันอ่าเดเนเยอร์ มีตัวนี้กับตัวปรินเตอร์ อ่า ผมไม่แน่ใจตัวข้างล่าง แต่ว่านั่นหมายความว่าผมมาเช็คละลียงที่จะเตะพรุ่งนี้ line up ที่มีปัญหาก็คือแค่สี่คนนี้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวนี้ปลอดภัยเนี่ยผมจัดได้ ผมก็ไม่เปลี่ยน ก็เถิบถัดมาครับไบรอันคริสเตนเต้ตัวนี้โรม่าใช่ไหม ย้อนกลับไป กด back โรม่านี่อยู่ในเซเรียกดเข้าไปในเซเรียครับ ก็จะมีตัว fixture ของเซเรียโผล่มานะ นัดที่กำลังจะเตะนี่ก็เข้ามาดูเลยครับโรม่าแม่งเตะวันที่ สิบสี่ วันวาเลนไทน์อ๋อเที่ยงคืนด้วย กดเข้าไปดูที่สนาม อ่าเตะกับซัสซูโรเนาะเลือกแท็บที่เป็นโรม่าครับ line up แล้วก็เลือกโรม่าเนาะโอเค doubtful นี่คือแบบ ไม่น่าจะลงได้เลยโอ้ นี่แทมมี่อับราฮัมเจ็บนะ เจ็บกล้ามเนื้อ แต่ไม่บอกว่ากล้ามเนื้ออะไรเนาะแต่ว่า คือไม่ไม่รู้เลยอะ่ะ ไม่มีข้อมูลเลยว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่เจ็บแน่นอนครับ ถ้าอย่างนี้ก็เอาออกซะ แล้วก็มีนิโคล่าซานิโอโลนะ โดนแบน นี่ มีอีเบเนส ผู้บรรยายภาษาอังกฤษจะเรียกอีบานเยสใช่ไหม ก็เจ็บครับ ตัวนี้ก็เจ็บโอ้เจ็บยาวเหมือนกันแฮะสเปนเนสโซล่าก็เจ็บ ก็โรม่าแสดงว่ามิดฟิลด์ผมอะรอดนะทีนี้ต่อมาผมก็เช็คทีละตัวเนาะอ่าแองเจลโคเรียโคเรียโอ้โห นี่มาจากหลายลีกมากนะครับ ตั้งใจหรือเปล่าจะโชว์มาสวยแล้วลาลิก้านี้ไม่มีอ่ะเดี๋ยวนี้นี่นี่อะไรก้าอยู่นี่มันต้องมีสิแหมลีกหลักๆมันมีไม่เท่าไหร่หรอก ผมก็ไล่มาดูเนาะว่ามัดชัดไปนี่คือแอตมาดริดกับเกตาเฟ่นี่ มันเป็นยังไง ไหนกดไปที่ line up สิ ก็มีกิสมันนะครับที่เจ็บอยู่ กลางเดือนกุมภาน่าจะกลับมาแย่งตำแหน่งกันอีกก็ เดนิเอลแวสนี่เพิ่งเจ็บไปนัดที่แล้ว นี่นี่นี่ มีคิเมเนสนะ ติดโควิด ปกติติดโควิดเนี่ยประมาณสอง week ครับ ทำใจไว้ได้เลย ตามข่าวกันให้ชัดเจน ถ้าติดแล้วเนี่ยสอง week อย่างเร็วที่จะกลับมาลง ก็โคเรียรอด นะผมก็จะปล่อยไป จัดได้แล้วสามตัวอาเหลือ ทอนสแตทครับทอนสแตทนี่เป็นของ e l e d i v i s i League ผมกด back กลับไปก่อนเนาะ e l e d i v i s i League ของฮอลแลนด์ อ่าฮะไม่อยู่ในนี้นะ แต่ว่าอยู่ตรงนี้ตรง My League กดไปครับ อยู่วินเทสเต้ใช่ไหม วินเทสเต้เตะวันไหนวะ เอ๊ะไม่มีคิวเหรอ เฮ้ย ตลกตลก วิเทสวิเทสอาร์เนมวิเทสอาร์เนมนี่อยู่นี่อยู่นี่ สายตาไม่ดีเลยนะ เตะกับ พี เอส วี ครับ ก็กดเข้าไปดูเลย ของวิเทส เซ่ วิเทสเซ่มีโอเพนด้าที่ติดแบน ข้อมูลนี้ไม่ไม่ไม่ถูกนะ รู้สึกว่าโอเพนด้าเนี่ยจะใช้โทษแบนครบแล้วนะครับอ่า จับโป๊ได้แล้วสามหกห้าสกอร์นะ เพราะว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆนะ ก็เคสของลุยโอเพนด้าเนี่ยจริงๆ ตรงนี้ข้อมูลไม่ถูก เราต้องเช็ค cross check กับที่อื่นแล้ว มีเจคอบอ่า ลาสมุเซนนี่ผม จำได้ว่าก็น่าจะกลับมาเล่นได้นะ แล้วก็มีแค่เอนโซเนี่ยเนาะที่เจ็บอยู่ ก็นอกนั้นกลับมาได้ แสดงว่า ทอนสแตทก็น่าจะกลับมาเล่นได้ครับ แล้วก็เดิมเขาก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วก็น่าจะได้ลง แล้วก็ผมมีทีมของอื่นๆอีกก็ไล่ก็ไล่เช็คแต่ละคนเลยเนาะ ว่าใครเจ็บอะไรตรงไหนบ้างครับ ว่ามีข่าวไหม ถ้าไม่มีก็จับลงได้ ทีนี้ ของ สามหกห้า Score เป็นเว็บที่ผมเอาไว้เช็ค เบื้องต้นหลังจากจัดตัวลงไปก่อนอยู่แล้วเนาะ ถ้าเจอว่าเจ็บอะไรเงี้ยก็ค่อยถอดแล้วก็เอาตัวอื่นมาแทน ทีนี้ มันมีที่ไหนอีกบ้างที่มีข้อมูลของนักเตะเจ็บ ตรงนี้ไงครับ My Gallery ก็คือ Sorare Data นี่แหละ มาดูได้เลย เดี๋ยวผมขอปรับนิดนึงเนาะ สมมุติว่าเราเข้าไปดู จริงๆ มันไม่มีนักเตะเจ็บเลยของผมอะเท่าเท่าเท่าที่จำได้นะ อย่างโคเรียอย่างเงี้ย ผมกดเข้าไปนะ อันนี้จะพาไปที่หน้าการ์ดใช่ไหมแล้วกดไปที่ตรงชื่อนักเตะครับ มันจะเป็นหน้าของนักเตะใช่ไหม มันจะมีปุ่มนี้ อืม ที่จะบอกว่ามันโอเคไหม ก็ no injury ครับ แล้วก็ไม่มีการแบนใดๆ เออ น่าสนใจ เมื่อกี้เรามีประเด็นกับ Openda ใช่ไหม ผม search Openda เลย ดูสิ อ่า นี่ตรงนี้ก็ไม่บอกว่าไม่มีแบนเห็นไหมอ่าแสดงว่าข้อมูลของไอ้สามหกห้ากับไอ้ Sorare Data มันคนละที่แล้วนะ Openda ยังแบนอยู่ใช่ไหมแต่นี่บอกว่าไม่แบน แหม โอเค ผมก็ไปเช็คตรงนี้ได้เนาะเป็นเป็นที่ที่เอาไว้ cross check อีกที่หนึ่งครับ แล้วก็ อีกที่หนึ่งที่เป็นฐานข้อมูลที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือก็คือ Transfer Market ครับ เว็บนี้ เราใช้กันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ใช้ใน หลาย ๆ หลาย ๆ มุมทั้งพวกสัญญงสัญญาอะไรก็จะมีข้อมูลของที่นี่เยอะแยะ ค่อนข้างจะมีข้อมูลที่ละเอียดครับ ก็ search เลย Openda แล้วกดเข้าไป ในระดับที่ของนักเตะใช่ไหม มันจะอยู่ที่ตรงนี้ เข้าไปที่ Stat แล้วก็ Injury History ไม่เคยเจ็บเลยวะ ไม่จริงอ่ะมันเคยเจ็บนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่หนักก็เลยไม่ได้ลงเนาะ ข้อมูลที่ Transfer Market อ่ะ ค่อนข้างช้ากว่าที่อื่น แต่ว่า จะมีข้อมูลย้อนหลังหลายปี คือมันอาจจะไม่ คือถ้าเราอยากเช็คด่วนอ่ะที่นี่อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าอยากดูว่านักเตะที่เราสนใจอยู่อ่ะมัน มีความเปราะบางขนาดไหน บางตัวเนี่ยมันเจ็บปีนึงสี่ห้ารอบ มันจะขึ้นให้เห็นเลยครับ ไอ้ไอ้นักเตะพวกนั้นน่ะ ก็ชั่งใจดูแล้วกันว่าราคากับ กับความเปราะของมันน่ะ มันเหมาะกับที่เราจะซื้อหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของประวัติการบาดเจ็บที่ค่อนข้างโอเค แต่จะช้านิดนึงครับ ทีนี้เมื่อกี้มันมีของการบาดเจ็บใช่ไหมมีมีนี้ด้วยข้อมูลการแบน อ่าชัดเจนเลยนี่ไง ของ Openda เนี่ยโดนแบนสองนัดนะ จากใบแดงที่ไปชักศอกนะครับ <laughs> นัดนู้น แล้วก็แบนถึงแค่วันที่ สิบ กุมภาเพราะฉะนั้น ถ้าผม cross check อย่างนี้แล้วอ่ะ นั่นหมายความว่าไอของสามหกห้าสกอร์เนี่ยไม่ถูกนะ เพราะฉะนั้นถ้าผมมี Openda ผมจะจัดลง ประมาณนี้ครับ ทีนี้ ผมจากประสบการณ์นะบอกเลยว่า เว็บพวกนี้เชื่อได้ระดับหนึ่งแต่ต้อง cross check อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้อย่างของ Openda เนี่ยเนาะแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งคือติดโควิด ติดโควิดเนี่ยบางทีเนี่ยบางตัวที่ผมเห็นเมื่อกี้เห็นไหมที่ผมพาไปดู มันรายงานใช่ปะแต่บางทีอ่ะด้วยความที่ช่วงนี้เนาะมัน มันฉุกละหุกมากๆอ่ะผมเจอมาแล้วตัวหนึ่งก็คือคริสเตนเต้เนี่ยแหละ วันดีคืนดีมันลงทุกนัดเว้ยมันเป็นกองกลางตัวรับที่ ลูกรักมูรินโญ่มาก <laughs> ลงทุกนัด แต้มก็กลางๆนะครับก็เลยเอามาไว้ใน All Star เนาะ ก็คือขอแบบเอาไปลุ้นเทโชอ่ะ เกมแต้มกลางๆยังไม่เคยแบบโดดเด่นแบบเกิน หกสิบ เจ็ดสิบ ให้เห็นบ่อยๆอะไรเงี้ยช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยมีทีมก็คงไม่ค่อยดีมั้ง แต่ลงตลอดแล้ววันหนึ่ง ผมเปิดเข้าไปดูเว้ยมันไม่มีอาการบาดเจ็บไม่มีอะไรผมก็จัดลงปกตินะ เปิดเข้าไปดูอ่าตอนตอนที่ตอนที่บอลมาเตะอยู่อะผมก็งงทำไมรายชื่อไม่มีวะเฮ้ยไม่มีจริงด้วย เจ็บก็ไม่เจ็บข้อมูลของการบาดเจ็บก็ไม่มีสุดท้ายมาสรุปว่าช่วงท้ายเกมครับรายงานข่าวก็แจ้งมาว่าติด โควิด ซึ่งมันกระทันหันไงมันไม่มีข้อมูลอันนั้นต้องบอกว่า ยอมทำใจ เออมันไม่ทันจริงอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าแบบเราไม่ได้วงในขนาดนั้นเนาะมัน submit กันตั้งแต่วันศุกร์อ่ะ ใช่ไหมวันศุกร์ห้าโมงอ่ะ มันก็ไม่ทันหรอกเออก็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 ต้องทำใจเนาะเนื่องจากโควิดมันก็โดนกันทุกที่ลามมาในเกมเรายังโดนเลยครับ แล้วก็ ข้อมูลที่ผมเคยเจอพลาดเราก็ไม่น่ามีอะไรมากนะ มีมี มีตรงนี้ครับบางทีมันจะขึ้นเป็น เครื่องบิน ว่าเออไปเตะ ทีมชาติมาอะไรเงี้ยเชื่อถือไม่ได้เหมือนกัน ผมเคยเจอนี่โคเรีย มันเตะ มันเตะวันอาทิตย์มั้งกับ กับอาเจน วันอังคารแม่งกลับมาอยู่กับแอตมาดริดแล้วก็ลงเตะบอลทั่วยุโรปต่อได้เลย เออเพราะฉะนั้นเช็คข่าวจากแหล่งอื่นได้เลยครับว่ากลับมาซ้อมกับทีมหรือยังอะไรเงี้ย ทางสุดท้ายที่ผมเข้าไปเช็ค ไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะแต่ว่าผมอะเป็น ผมจะ เข้าไป subscribe อ่า channel ของสโมสรไว้ถ้าผมมีนักเตะ ที่ไหนเนาะผมก็จะเข้าไปดูไว้ อย่าง ผมแนะนำเลยว่าส่วนใหญ่สโมสรใหญ่ๆมี channel YouTube ของตัวเองตลอด แล้วข้างในก็จะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจอยู่แล้ว ทั้งพวกไฮไลท์แมตช์แมตช์ของ ดาวรุ่งบทสัมภาษณ์ ก่อนเกมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแหล่งข้อมูลที่ผมพึ่งพามาได้หลายรอบมาก ผมพาไปดูของวินเทเซ่แล้วกัน ลีกเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ครับ ผมคิดว่าแม่งจ้างทีมตัดต่อเดียวกันหมดแน่เลย อ่าธีมหรืออะไรต่างๆมันแบบทำมาได้ดีมากๆเนาะแล้วก็ล่าสุดนี่อย่างตรงนี้ เห็นป่ะว่ามันคือหนึ่งวันก่อนหน้านี้เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะเป็นช่วงแบบ ช่วงท้ายๆของ ของที่เราจะ submit ทีมเข้าไปได้แล้วอะ ถ้ากดเข้าไปดูนะมันจะเป็นมันจะเป็นสัมภาษณ์
They changed six positions.
สัมภาษณ์ของทีมครับ
<coughs> Luis is a striker.
แล้วคุณจะเห็น
Yeah,
ว่า
at the end, if you if you look at the goals, are the striker who scored the most goals with his speed.
โอเพน ด้าแม่งลงมาซ้อมแล้วเว้ย เห็นปะ
He's uh, he's good to have him back.
แล้วก็สัมภาษณ์โค้ช
And Jakob is uh, is a player with his attitude, with his kind of mentality on the pitch, always helps the team.
ว่า โอเพนด้าจะได้เล่นไหมโค้ชมันบอกว่าโอ้ได้เล่น แน่นอนทีมเราเนี่ย ศาสตร์ให้โอเพนด้าวิ่ง อย่างเดียวเพราะ ฉะนั้นเขาต้องลง
So uh, it's always good to have them back.
เจอกับ พี เอส วี ด้วยอะไรเงี้ย
In general, it's perfect that we
แล้วก็สักพักหนึ่งก็จะ
uh, still.
เริ่ม
At the match.
เริ่มถาม ถึงความพร้อมของทีมแล้วแล้วก็
I remember two one.
เห็นไหม
Was a really nice game from uh,
Home. Do you
I remember the two one.
สุดหล่อก็ได้รับการ สัมภาษณ์ครับ
Was a really nice game from, uh, from us, and I hope to do the same uh, tomorrow.
ลงแน่นอน ครับบอกเลย
What do you expect from from them?
Strong defense, strong
แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะนี้นะ ก็คือของวินเทเซ่อะค่อนข้างชัดเจน โค้ชแม่งแบบเล่าให้ฟังหมดเลย อ๋อเพนด้าเหรอหาย รอบที่แล้วเจ็บไหล่ใช่ไหมไม่เป็นไรเขาเล่นได้ เออ ยืมตัวมาใช้โคตรคุ้มอ่ะ เอาลงไปวิ่งไล่บอลนะครับ แล้วก็มีตัวไหนเจ็บตัวไหนเนี่ยโค้ชบอกหมดเลย เพราะฉะนั้น channel ของสโมสรครับ อย่าพลาดสามารถเข้าไปดูได้หมด แล้วก็มีของของลีคอนแลนด์อ่ะสนุก ผมตามหลายทีมเลย แล้วก็มีเรื่องของการซ้อม มีเรื่องของการประชาสัมพันธ์นู่นนี่นั่นของเขาก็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 ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างเป็นเป็นเป็นคอนเทนต์ที่สร้างความเฮฮาได้พอสมควรครับ ได้เห็นการซ้อมได้เห็นอะไรด้วยเนาะ ก็หลักๆแล้วประมาณนี้ผมเช็คประมาณนี้แหละ ถ้าถามก็น่าน่าจะได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะเรื่องของความแม่นยำเรื่องของใครเจ็บไม่เจ็บเนาะ เหนื่อยนิดนึงเรื่องของการเช็คนักเตะเจ็บครับ ช่วงนี้มีโควิดด้วย แต่ยังไงผมคิดว่า เพื่อการันตีเรื่องของการไม่จั่วการ์ดลงไปแบบ เสียดายการ์ดเปล่าๆเนาะถ้ามันเจ็บแล้วเราก็ไม่รู้ มันแบนแล้วเราก็ไม่รู้เลย ข้อมูลนี้ก็เช็คนิดนึงครับ หรือถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มก็สามารถไปโพสต์ส่งการบ้านได้สำหรับใครที่เขามีทีมอยู่ที่มีนักเตะเดียวกับเราอะไรเงี้ยเขาเตือนได้ หรือนักเตะพวกนี้อยู่ในทีมเดียวกับนักเตะของเขาอะไรเงี้ยผมรอดมา สองสาม ครั้งแล้ว จากที่ส่งการบ้านแล้วเพื่อนๆเข้ามาเตือนเนาะก็อย่าลืมเข้าไปจอยกลุ่มเราได้ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ของ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยครับ ใครที่ยังไม่มีลิงก์นะสมัครเพื่อที่จะเข้าไปเล่นเกมนะครับ ก็สามารถใช้ลิงก์ของ Channel ของเราได้อยู่ข้างใน Top Comment ของเราเอง แล้วก็ฝากกลุ่มของเราด้วยครับ เข้าไปจอยได้นะส่งการบ้านให้เราช่วยกันเช็คได้ แล้วก็มี Discord ด้วย Discord นี่คุยสนุกมากครับ ข่าวไวๆส่วนใหญ่มาจาก Discord ทั้งนั้นเลย แล้วก็ขอให้เล่นเกมนี้อย่างมีความสุขครับผม อี พี นี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ